อันนี้ก็มันก็เหนือบังเอิญ
ซึ่งเป็นเว
ไม่น่าเชื่อกันนะ
นะ
ลาก่อนเริ่มงานประมาณ2 ชั่วโมง
ครับ
นะครับคือภาพที่เห็นคือบรรยากาศก่อนเริ่มงานทั้งสิ้นทีนี้อยากให้นะครับอินเสิร์ตภาพที่อยู่ในบริเวณราชมังคลา นะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนไม่มาก็บอกว่าเหลือเพียงแค่พิธีเดียวแต่ว่าทั้งหมดนี่นะครับก็คือว่า ปรากฏการณ์ที่ไม่น่าเชื่อก็คือว่าคนเนี่ยนะครับท้ายที่สุดเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ประสานกับฝ่ายผู้จัดก็คือว่าเดิมเราจะให้ประชาชนเข้าไป ในราชมังคลาเนี่ยนะครับ นี่นะครับภาพประชาชนตอนบ่ายโมงปรากฏว่าอั้นไม่ไหวแล้วครับเที่ยงนี้ต้องปล่อยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า ประชาชนก็มาอย่างรวดเร็วมากนะครับกว่าจะเริ่มต้นไหลมานะครับ
ไหลมาเป็นสายน้ำเลย
เริ่มต้นโดยวงดนตรีคุณโฉมฉายอรุณฉานต่อด้วยคุณวิสาคันทัพ มีกลุ่มสสผู้หญิงเนี่ยนะครับนำโดยคุณก้อยพรพิมลธรรมสารคุณนริศมันนักร้องที่เป็นภรรยาของนายตำรวจคุณดารณีนะครับไฮโซเนี่ยนะครับแต่งตัวมาร้องเพลงสร้างบรรยากาศหลังจากนั้นจึงมีการเริ่มปราศัยกันโดยท่านอาจารย์มานิตจิตเป็นกลับ มาคุณก่อแก้วพิกุลทองมาผมคุณจาตุรนต์ฉายแสงคุณวีระคุณจักรภพ คุณพงเทพนะครับ
คุณอดิศร
คุณอดิศรคุณณัฐวุฒินี่มาร้องเพลงรักสาวเสื้อแดงนะครับแล้วก็ช่วงคือคุณวีระนี่ก็คือช่วงที่มีการโฟนอินท่านนายกทักษิณซึ่งเขาว่าช่วงนั้นเป็นเวลาช่วงที่ คนก็จ้องฟังกันมากที่สุดแล้วครับ
เมื่อวานนี้นะสำนักข่าว AP เขาก็ประโคมข่าวเรื่องนี้ทั่วโลกนะครับ
ครับ
เขาบอกว่ามีคนมาร่วมหลายหมื่นคนนะครับสำนักข่าวดาวโจนส์บอกว่ามีคนมาร่วม 90,000 คน
ครับ
นะครับสำนักข่าวบูมเบิร์กบอกว่ามาร่วม100,000 คนนะครับแต่นักข่าวไปถามพันธมิตรบอกว่า10,000 คน
ดูนี่ครับ
นะครับ
ดูภาพก็รู้แล้วครับ
คือถ้าใช้วิธีการคำนวณแบบพันธมิตรเนี่ยนะครับถ้าทำเนียบเขาบอก100,000 คนเนี่ยเมื่อวานของเราต้องเป็นล้าน2 ล้านคนนะครับถ้าใช้วิธีการเดียวกันนะ
นี่สนามหน้าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยสนามฟุตบอลเนี่ยนะครับในราชมังคลาที่เขาเตะฟุตบอลกันเนี่ย เมื่อตีมาเป็นพื้นที่แล้วเนี่ย 8,000 ตารางเมตรเองนะ
ฮะ
ถามว่าพื้นที่สนามฟุตบอลเนี่ยนะครับกับพื้นที่หน้าทำเนียบบริเวณสนามหญ้าตรงไหนใหญ่กว่า
มันยังไม่ได้ถึงครึ่งของสนามฟุตบอล
นะครับ เพราะฉะนั้นผมยังบอกว่าบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยนะครับเนื้อหาหลายๆอย่างผมเชื่อว่าคนอยากให้เราได้พูดกันเพราะว่า ไอ้เรื่องที่กลุ่มพันธมิตรนอกจากพูดเรื่องประเด็นคนจำนวนหมื่นแล้ว นายสนธิลิ้มทองกุล บอกว่าการระดมคนแบบนี้ต้องมีการจ้างกันไม่ต่ำกว่า400 ถึง 600 ล้านบาท
เนี่ยคุณวรานี่รวยมากเลยนะ
พลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ยนะครับจำลองศรีเมืองบอกว่า จะต้องจ่ายค่าหัวละ 1,000 ถึง 1,500 บาท ถึง 1,500 บาทนะครับและก็ท้าทายว่าถ้า
500
ความจริงวันนี้แน่จริงก็ให้ชุมนุมข้ามคืนนะครับและติดต่อกันหลายวัน
นี่ผมต้องฝากเรียนถามพลจำลองนะครับว่า อย่ามาคิดว่าคนอื่นจะใช้วิธีการเดียวที่ตัวเองทำอยู่ทุกวันนี้นะฮะ
ผมไม่ว่าอย่างนั้นหรอก ถ้าบอกว่าถ้าคุณจำลองพูดแบบว่าถ้าแน่จริงก็ให้จัดทุกวันจัดทุกวันผมบอกว่าผมไม่ได้ปัญญาอ่อนเหมือนคุณจำลอง
แล้วพวกเราไม่ว่างงานด้วยนะ
คือมันจะมาจัดงานชุมนุมผู้คนจำนวนแสน แล้วก็ใส่เสื้อสีเดียวกันมาจากร้อยทิศทางเนี่ยมาชุมนุมกัน ก็จะมาจัดกันทุกวัน มันไม่ได้โง่กันถึงขนาดนั้นคนที่เขามากันนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนมีสติปัญญามีวุฒิภาวะมีวิสัยทัศน์พูดจากันจริงๆในทางการเมืองก็พูดจากัน 3-4 ชั่วโมง แล้วก็มีเวลาสำหรับรายการบันเทิงอยู่ประมาณ 2 โมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมงครึ่งหรือ3 ชั่วโมงไม่เกินนั้น ก็ทั้งหมดก็เป็นนั้นว่าเข้าใจกันได้โดยตลอด แล้วก็พูดจาก็คือมีเข็มมุ่ง ว่าทุกคนมีเข็มมุ่งยึดหลักมั่นอยู่กับการ ต้านรัฐประหาร
ครับ
พิทักษ์ประชาธิปไตย เราไม่ใช่พูดมั่วไปวันๆแบบเดียวกับคนที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาล ที่ว่ามีกัน5 คนขึ้นพูด <laughs> ก็ไป5 ทิศทาง แล้วก็เมื่อคนมาถามว่าคนโน้นพูดว่าอย่างนั้น คุณมีความเห็นว่ายังไง
ครับ
ไอ้คนนั้นก็บอกว่ามันเรื่องเขา พอไปถามไอ้คนโน้นว่าคนโน้นพูดว่าอย่างนั้นทางนี้เห็นว่ายังไง ก็เขาต้องพูดเองเขาก็ต้องรับผิดชอบเอง
เป็นความเห็นส่วนตัว
นี่คือโยนกันไปโยนกันมาในบรรดาไอ้พันธมิตรพันธมารที่เป็นแกนนำเนี่ย เอายกตัวอย่างเลยขออนุญาตแทรกตรงนี้หน่อย คือมันอดไม่ได้ที่ว่า เอาเรื่องอัปมงคลมาเผยแพร่
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมได้รับฟังจาก เสียงอุทธรณ์ของพระคุณเจ้ารูปหนึ่ง
ครับ
พระคุณเจ้ารูปหนึ่งบอกว่าคุณสนธิ ลิ้มทองกุล ได้ปราศัยเสร็จแล้วก็มีเว็บไซต์นำเอาไปถ่ายทอด
ครับ
ได้ความว่าจะมีหมอเขมรหรืออะไรก็ตามแต่มาทำอาถรรพ์มาฝังอาถรรพ์ ไว้รอบๆพระบรมรูปทรงม้า พระบารมีที่ปกป้องคุ้มครองคนไทยและชาติไทยมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนั้น ถูกสะกดไว้ด้วยมนต์ดำ ของเขมร นี่เป็นคำกล่าวของเขานะครับ
ครับ
เสร็จสับแล้วมันมีวิธีแก้อาถรรพ์ที่จะต้องทำได้อยู่วิธีเดียวเท่านั้น ก็คือการไปนำเอา เขาเรียกอะไรนะ
ผ้าอนามัย
ผ้าอนามัย
ผ้าอนามัยที่ว่าเนี่ยต้องโดย
ใช้แล้ว
ใช้แล้วโดยสตรีที่มีประจำเดือน
ต้องใช้แล้ว
นะครับ ครับ
เอาผ้าอนามัยที่ใช้แล้วเนี่ย ก็มาหาจุดที่เขาฝังหมุดที่เขาฝังไอ้พันยังว่าไว้อาถรรพ์ไว้เนี่ยแล้วก็เอาผ้าอนามัยไปวาง
คุณนนที่ระบุเลยว่าต้องใช้6แผ่น
6 แผ่น
ครับ
ทีนี้ข่าวนี้มันก็ระบือไป กรมศิลป์ก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปคอยเฝ้า ตำรวจก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปคอยเฝ้า เพราะเขาเห็นว่าเรื่องนี้ มันจะเหลวไหลกันไปจนถึงขั้นวิกลจริตแล้ว ที่พูดจากันแบบนี้ได้ แล้วเขาไม่สามารถที่จะยอมให้ใครไปทำอะไรบ้าๆบอๆแบบนั้นได้ เพราะนั้นนี่เขาพูดกันที่ทำเนียบรัฐบาลที่ไปยึดกันไว้เขาพูดกันแบบนั้น เพราะนั้นของเราเนี่ยเรื่องพันอย่างนี้ไม่เอา ไอ้เรื่องพันจะว่าไปนั่งสมาธิ30 นาทีแล้วเห็นสัมภเวสีเต็มทำเนียบรัฐบาลไปหมด จะต้องทำพิธีนั่นทำพิธีนี่ ผมเรียนว่า มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะทำได้อย่างเขา และเราก็ไม่คิดว่าพี่น้องไทยของเราจะตกอยู่ในความงมงายดักดานอยู่กับไอ้เรื่องพันอย่างนั้น จนถึงขนาดว่า ไม่มีใครที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลสงสัยเลยนะว่า คนที่เนี่ยมันคนปกติหรือว่ามันคนจิตผิดปกติ ไม่มีใครคิดเลยนะ แต่ว่าเนี่ยเมื่อมาทำกับพระบรมรูปทรงม้าซึ่งมีคนเคารพกราบไหว้บูชาอยู่ทั้งบ้านทั้งเมือง และที่เคารพกราบไหว้บูชาอยู่นั้น ไปสัมภาษณ์แล้วเนี่ย90%จะบอกว่ารำลึกถึงพระคุณ ที่เลิกทาส พระกรณียกิจที่เป็นคุณูปการต่อประเทศชาตินั้นอันดับหนึ่งคือเลิกทาส
ครับ
นี่ละที่ต้องเคารพกราบไหว้กันเพราะฉะนั้น เราที่อยู่ที่เนี่ยที่ท่านได้เห็นภาพอยู่ ในสนามราชมังคลากีฬาสถานนั้น เราก็มีเข็มมุ่งของเราว่าเราต้านรัฐประหาร เพราะนั้นทุกคนที่ขึ้นพูดไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มานิตจิตจันกลัด ไม่ว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์จตุรนต์ฉายแสงก่อแก้วพิกุลทองที่นั่งอยู่ที่นี่เข็มจะไปทางเดียวกันหมด อาจารย์มานิตจิตจันกลัดผู้เชี่ยวชาญกฎหมายที่เชี่ยวชาญที่สุดอาวุโสสูงสุด ท่านก็ลุกขึ้นไปประกาศชัดเจนว่า บ้านเมืองไหนก็ตามที่เป็นประชาธิปไตย บ้านเมืองนั้นจะไม่ไปเอากฎหมายของพวกเผด็จการเนี่ยมาบังคับใช้
ครับ
และการที่คณะเผด็จการยึดอำนาจ ไปโดยมิชอบเนี่ย คือใช้กำลังเข้ายึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบประชาธิปไตยมาเป็นระบอบเผด็จการเนี่ย แล้วมาออกกฎหมายเนี่ย กฎหมายนั้นๆจะไม่เป็นกฎหมายตามความหมายที่แท้จริงของคำว่ากฎหมาย เวลาท่านพูดท่านก็อ้างเอาพจนานุกรมมาอ้าง
ครับ
ทุกอย่างมีหลักฐานอ้างเองได้ฟังได้แล้วท่านก็เลยบอกสรุปว่า พวกที่ก่อการกบฏนั้นศัพท์กฎหมายถ้าจะว่ากันไปแล้วเนี่ย เมื่อประกอบด้วยพจนานุกรมแล้ว
ครับ
ต้องเรียกว่าโจรกบฏ
ครับ
เพราะนั้นเมื่อเป็นโจรกบฏเนี่ยจะออกรัฐธรรมนูญมาเนี่ยก็เป็นรัฐธรรมนูญปลอม เป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ควรนำเอามาบังคับใช้
ครับ
ถ้าตราบใดที่คณะเผด็จการยังอยู่ก็ใช้ไปสิ
ครับ
แต่ถ้าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยแล้วต้องเลิกเสีย
ครับ
กฎหมายลูกต่างๆเรื่อยองค์กรต่างๆที่เอามาใช้งานนั้น ถ้าสร้างขึ้นโดยคณะโจรกบฏ มันก็เป็นของใช้ไม่ได้ทั้งนั้น
ครับ
ดังนั้นโดยตรรกะวิทยา เราก็สามารถจะสรุปจากเหตุผลตรงนี้ ที่จะไปเถียงกันที่ไหนในโลกไม่ว่าศาลไทยหรือศาลโลกเถียงได้เลยว่า สิ่งที่โจรกบฏทำมานั้นขัดต่อหลักการของระบอบประชาธิปไตยไม่ควรนำเอามาบังคับใช้ นี่ก็เริ่มต้นจากนักกฎหมาย
ครับ
พอมาถึงคุณจตุพรคุณจตุพรก็ต่อสิด้วยเรื่องนี้ สรุปประเด็นที่คุณจตุพรนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังเพราะว่า เขาไม่ปล่อยเสียง
ครับ
เขาซึ่ง